มาตั้งนาน เหนื่อยมากเลยอืมเมื่อกี้ ฉันเห็นตัวแวบๆแต่เดี๋ยว ได้ไม่ยากแดงไป กิ่งแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห นายทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ อืม นี่ฉันเจออะไรอีกเนี่ย ฮะ เออ ชิว ชิว เออ เดี๋ยวตัว ว่าเออ เออ พังไปคู่ อืมฉันทำให้เพื่อนฉันสลบไปแล้วอะ ถึงแม้ถึงให้คนดู มโนเองว่ามันสลบไปอะ ว่าแต่จะต้องทำยังไงกับเพื่อนฉันไง เฮ้ยมันเกิดขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ทำไม เดี๋ยวเอาดีเกิดขึ้นเนี่ย นายอะทำไม มา มากักฉันทำไมอ้าว จะกักตอนไหน เออเออ เราได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่กำลังยืนอยู่แถมทำไมไม่ตีกันด้วย เอาละ ยิงอ่ะ โอ้ยเกิดขึ้นเนี่ยฉัน น้องโอ้ โอ้โหรถ รถถังเพิ่งเป็นแค่รถสักสิบล้ออะ ก็ถึงก็ไม่แปลกที่ทำให้พวกเราปลิวไป เฮียตัวพวกเดียวกันเออ เอ๊ะ เอ๊ะก็ บอลอ่อน สวยยังไง เฮนรี่ไอ้ซักเกือบตื่นแล้ว ฉันกำลังย่อยิงอยู่เออเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยงั้นนายสตีฟฉันจะสู้ฉันจะสู้ เออฉันสู้ด้วยเออฉันก็สู้ด้วย อ่า อือหือเออหือ เข้าปากก็เต็มเต็มมือครับไอ้เดี๋ยว ฉันจะสู้นายเออ ตายซะไอ้พวกไอ้พวกกิ้งก่า เออเออเออฉันกิ้งก่าไปแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะพวกเดี๋ยวฉันยังไหวอยู่เออฉันก็ พวกเรายิงเออเดี๋ยวฉันไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวมาเฟีย จ้างมาเฟียตี เอาแล้ว ฆ่ามันให้ตาย ขอแค่นี้ทำอะไรสักไม่ได้ อ่ะ ไปไปเรา เพื่อเราส่งอาวุธชีวภาพก็คือเราธนูถึงแม้จะเป็นเหมือนธนูแต่เป็นธนูที่ยิงทีใครตายแต่ตัวนี้น่าจะอึดใช้ได้ ไม่ใช่อึดใช้ได้หรอกอึดมากเออ แก เอาไงนี่ ไอ้ฟาดไม้ เอายิง เดี๋ยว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 โทนี่สแต็กนายจะทำอะไรอ่ะฉันก็จะยิงไงเดี๋ยวยิงโดนว่าเดียวกันไม่เพิ่ม ลูกธนูปักเต็มหน้ามาเลย โอ้ยฉันต้องเหมือนกันเอาของหน่อยกว่ากัน แกตายไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ เออโดนเต็มเต็มเลย เออเหม็นเขียวมากเลย โอ้ยโอ้ยยางไม่ใช่พัดเออฉันเหมือนกันเนี่ย อ่า อ่า ไอ้ฉันยิงก่อน อือ เออ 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 หมอไม่ฉันกินซะดีๆฉันต้องหนีฉันต้องหนีฉันต้องหนี เดี๋ยวพวก นี้จะไปไหน อ๋อ อ๋อพวกเราคนที่เลยต่อ เราอีกข้างหนึ่งด้วย แกมันอาจยิง จะรู้เจ็บ เจ็บนะเฮ้ย อย่ามาสอนว่า ฉันจะแล้ว ตัว ไม่มีความกลัวไม่มีอะไรนอกจากวิ่งหนีกับสู้ อือหือไอไอพวกพวกอะพวกอะหักโทนี่สแตงยิงโดนพวกเดียวกันตลอด ฉันก็ช่วยอยู่เนี่ย เออ โอ้ยจะไปไหนไอ้พวกอ๋อ เออสปอยโนซาร่าฉันมาช่วยแล้ว เออโอ้โดนยิง ไม่หยุดเลย โดนยิง ยิงธนูหลายนัดด้วย ของเรายิงซ้ายยิงซ้าย ยิงซ้าย นะ อ่ะนี่ถ้าเกิดได้ฉันจะกินว่าทั้งคู่โอ้โหใหญ่ขนาดนี้น่ากินเออบีบหัวกะโหลกแตกเลย อือหือ อืม เออฉันพิการแล้วเนี่ยโอ้ยแต่ทำไมฉันไม่พิการโอ้ฉันพิการคนนึงอะ คนนึงอะเออ ช่วยหน่อย ฉันก็ไป เออดูเออขอบคุณมากโอ้ยโอ้โดนโดนพวกเดียวกันยิงใส่อีก อืม ดูดูบอกว่าพวกเราจะเหลือไม่เยอะแต่พวกเราจะสู้ตาย คนที่นอนหลับไปแล้วอ่ะอืมคิดว่าพวกเรานอนหลับโอ้ไม่มีทางพอไม่ได้นอนโว้ย เออ เออเออนอนขวางแกอีกแล้ว อืม เนี่ยเนี่ยอืม โอ้โอ้ยไอ้พวกมนุษย์แกยิงฉันโดยที่เธอไม่รู้เรื่องเลย โอ้เอออ่าเออ ก็ไอ้พวกมนุษย์ เออไม่ยิงโดนพวกเดียวกัน เออ อย่างน้อยฉันก็มีแรงนะ โอ้ฉันอยากพักมั่งเลยเนี่ย เหนื่อยเออ เหนื่อยกันเนี่ย ดูสภาพฉันดิ ก็จริงของนายโดนอัดขนาดนี้ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะไปพักที่บ้านเทพเจ้าพาโตนะ ฉันก็เห็นด้วย นี่คือบ้านของเทพเจ้าฟอโต้ น่าจะใช่มั้ง อืมที่แคบแต่ก็กว้างอยู่ โอ้คิดว่าเราจะนอนได้เปล่า พอคิดว่าน่าจะนอนได้ นี่พวกเราต้องเป็น หมาเฝ้าบ้านใช่ไหมเนี่ย อืม พวกเราอุตส่าห์จะได้คิดว่าจะสบายแต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องกลายเป็นคนเฝ้าบ้านจนได้ เหนื่อยจริงๆ เฮ้ยฉันรู้สึกว่ามีใคร มีใคร เอ็กบีไอ Open the door โอ้โห เย่อะไรของผู้นั้นเนี่ยไอ้สัน เดี๋ยวว่า เราต้องปกป้องบ้านบ้านและกำแพงของเทพเจ้าหัวโตให้ได้ เออเออ โหตัวลูกมาเต็มเลยยกเว้นไอ้ตัวที่มันติดกับแพงอยู่นะ เออ
อาเซนันเดฮิยูโตยูนิซา
โอ้โหไอ้มาไอ้นี่แย่งของฉันด้วย ไอ้เนี่ยโอ้โห ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาตัวเดียวด้วยมา มาหลายตัวด้วยเออฉันจะคิดว่านานโง่นายจะยืนนิ่งแบบหยับในนะ อืม อีกแล้วนะเจ๊ เออ นายคอยจะกันนายหลับในเองนะ ดี เอ้ยจะกวนนักนะเดี๋ยวที่ฉันกินปลาเยอะฉันเลยฉลาดนะไม่ยืนนิ่งนะ เพื่อนฉันเนี่ย เอ้ยอย่ายุ่งกับเพื่อนฉัน อย่า ช่องกับเพื่อนฉัน เอ้ย ไม่ต้องสู้เพื่อ ฉัน เออเออเออ เออหัวฉันติดหัวฉันติด เอา แกฉัน เฮ้ย อ่า เฮ้ย อ่ายิ ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย ถ้าออกไม่ได้จะฆ่ามันแกนาง อีกนิดนึงก็จะออกได้ฮะ โอ้กำแพง แก โอ้กำแพงพังหมด แก แกโอ้หัว หัวทั้งเอียงเนี่ย อะไรกระเด็นก็ไม่มี แกทำไง ไอ้ อุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน ไอ้ สร้างมาก็ไม่ง่ายๆด้วย อ่าอ่า ฉันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะเรียกนับให้แต่ฉันขอช่วยนายหน่อย งั้น โอ้ยไม่ค่อยพูดเลยเพราะคนเพราะคนภาค ขอไม่ไหว มามา สู้มานานประมาณเป็นนาทีชั่วโมงนะ ได้ได้ แก เสียงแก อุบากนะ นี่ฉันดูจริงไปทางเท้าใคร